ต้องบอกก่อนนะว่าข้อสอบจริงเนี่ยใน choice มันจะไม่มีคำเป็นพรุดยาวแบบนี้นะ อันนี้ครูเบิร์ตปรับให้ยากขึ้น จะได้ท้าทายนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเฉลยเร็วๆก่อนเลยตอบเป็นข้อเด็กผู้ชาย B boy มาฟังเฉลยละเอียดกัน นักเรียนสังเกตนิดนึง หน้าช่องว่างมีคำว่า the new software update คำว่า update เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคำนามก็ได้ เป็น verb ก็ได้ นักเรียนคิดว่า update ในที่เนี้ยเป็นคำนามหรือ verb กันแน่ เป็นคำนามหรือ verb ลองตัด choice ถ้าเกิดมองว่าเป็น verb นะ ก็แสดงว่า software ต้องเป็น subject สิ อุ้ย software ไม่ได้เติม s แสดงว่ามันอาจจะเป็นนามเอกพจน์ หรือไม่ก็เป็นนามนับไม่ได้ ทีเนี้ยถ้าเกิดเป็นนามเอกพจน์หรือนามนับไม่ได้อะ verb ต้องเติม s นะ อย่างเช่นคำว่า the man เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้าบ้านครูเบิร์ตทุกวันเลยครูเบิร์ตชอบมองหล่อมากเลย ผู้ชายคนเดียวถือว่าเป็นเอกพจน์ verb ต้องเติม s ถูกไหม หรืออย่างสมมติน้ำเงี้ย นามนับไม่ได้ verb ก็ต้องเติม s เหมือนกันนะ เช่น water น้ำถือว่าเป็นนามนับไม่ได้ น้ำมันไหลอะแก น้ำไหล น้ำรั่วอะไรเงี้ย water flows flow ก็ต้องเติม s นามเอกพจน์กับนามนับไม่ได้ verb ต้องเติม s เอาซอฟต์แวร์ไม่มี s ถือว่าอาจจะเป็นเอกพจน์ก็ได้ หรือบางทีอาจจะเป็นนามนับไม่ได้อ่ะไม่ต้องรู้หรอก แต่มันไม่มี s อ่ะ มันคงเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ verb ก็ต้องเติม s สิ อัปเดตไม่ได้เติมอ่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่ verb เพราะมันไม่ได้ผัน แสดงว่าอัปเดตในที่นี้เป็นคำนามฮะ เอาเดี๋ยวนะครูเบิร์ตซอฟต์แวร์ก็คำนาม อัปเดตก็มาคำนามอีก คำนามซ้อนคำนามได้เหรอครูเบิร์ตได้ฮะ ได้ในบางครั้งครับ เขาเรียกว่าคำผสม ในที่นี้ software update software จะทำหน้าที่เป็น adjective ชั่วคราว ขยายคำนามคือคำว่าอัปเดตทีนึง แต่ต้องดูด้วยนะว่าฝรั่งใช้ไหม อย่าง software update นะฝรั่งใช้ก็ถือว่าถูก ถือว่าถูก ส่วน new เป็น adjective อยู่แล้วนะ ในที่เนี้ย subject มาเป็นกลุ่มเลยแก ก็คือ the new software update ถ้าคำนามมาเป็นกลุ่ม ยึดคำหลังเป็นหลัก คำหลังสุดเลย ถือว่าเป็น subject ตัวจริง คำหลังสุดเลย ถือว่าเป็น subject ตัวจริงนะ มี subject ละคือ update แสดงว่าที่หายไปก็ต้องเป็น verb แท้สิ subject ตามด้วย verb แท้ to enhance ไม่ใช่ verb แท้นะ to verb pure ไม่ใช่ verb แท้ไปตลอดชีวิตมาเลยจำไปถาวร ยังไม่มี verb แท้จ้า verb แท้ต้องผัน โดยการอาจจะเติม s ไม่เติม s หรือผันเป็นช่อง 2 หรือผันเป็น tense ต่างๆ อะไรเงี้ย ข้อ A ได้ไหมข้อ A ได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าอัปเดตไม่มี s แสดงว่าอาจจะเป็นนามเอกพจน์ หรือนามนับไม่ได้ ถ้าเป็นเอกพจน์หรือนับไม่ได้ ตอบให้ชื่นใจนิดนึง ถ้าเป็นเอกพจน์หรือนับไม่ได้ verb ต้องเติมอะไร verb ต้องเติมอะไร เติม s ใช่ป่ะ แต่ข้อ A ลืมเติม ผิดเลย ข้อ B boy อ่ะได้ เพราะเติม s มา C cat ได้ไหมเติม ed มีสิทธิ์ เพราะถ้าเติม ed อาจจะเป็น verb ช่อง 2 ได้ จำนะ verb ช่อง 2 เนี่ย ถือว่าเป็น verb แท้ตลอดกาลตลอดชีวิตมาเลย verb ช่อง 2 ถือว่าเป็น verb แท้ได้ ถ้าเป็นอดีตไปแล้วก็เป็นช่อง 2 ไป เก็บไว้ก่อน D dog wink เลยก็ไม่ใช่ verb แท้นะ to verb pure กับ wink เลยไม่ใช่ verb แท้ ไปตลอดชีวิตมัน ตัดทิ้งครับ เหลือ B กับ C แล้วนะ แต่ข้อ C อ่ะแปลกๆไหมคิดว่าแปลกๆไหมแปลก เพราะว่าหลัง included เนี่ยมี featured เติม ed มาอีก ถ้า featured เป็นช่อง 2 ก็ยิ่งไม่ได้ เพราะช่อง 2 ก็ verb แท้ included ก็เป็นช่อง 2 ไปแล้วก็ verb แท้ไปแล้ว เอามาซ้อนกันดิ verb แท้มี 2 ตัวไม่ได้นะ ผิด แล้วมองว่าเป็นช่อง 3 ได้ปะเป็นช่อง 3 ก็ไม่ได้ เพราะ verb ช่อง 3 เนี่ยปกติไม่ตามหลัง verb ด้วยกัน verb ช่อง 3 เนี่ยถ้าอยู่ลอยๆนะ มันมักจะตามหลังคำนาม เดี๋ยวยกตัวอย่างนิดนึงนะ ขอพักโจทย์ไว้ก่อนนะ ขอยกตัวอย่างนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้ด้วยนะฮะ ให้นักเรียนจำแบบนี้ เรื่องนี้จริง ๆ มันอยู่ในเรื่อง participle ในบทที่ 13 ของ TOEIC ไปทวนให้แม่นเลยนะ แต่วันนี้ครูเบิร์ตจะพูดหยาบๆสำหรับคนที่ลืมไปแล้ว ให้นักเรียนจำแบบนี้ครับว่า ประโยคหนึ่งประโยคเนี่ย อย่างน้อยมันต้องมี subject กับ verb แท้ต้องมี subject กับ verb แท้ต้องมี subject กับ verb แท้ ในวงเล็บครูเบิร์ตตัดออกไปชั่วคราวก่อนนะ สมมติไม่มีไปก่อน ก็จะเหลือ the cat is watching birds แมวตัวนั้นน่ะกำลังมองนกอยู่กะจะกินเลยนะครับ the cat เป็น subject แล้วมี verb แท้คือ is verb แท้คือ verb ที่ผันได้ ทีนี้สมมตินะ ว่าถ้าเกิดนักเรียนอยากเอา verb อีกตัวหนึ่งวางไว้หลังคำนาม นักเรียนจะเขียนเป็น verb แท้ไปอีกไม่ได้นะ เพราะว่าในประโยคมี verb แท้ไปแล้วคือ is จะเขียน verb แท้ซ้ำไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยฝรั่งเลยคิดว่าอ่ะถ้าจะมี verb อีกตัวตามหลังคำนามต้องใช้เป็น verb เทียม verb เทียมจะมี 2 แบบให้เลือกใช้ คือ wink แบบนี้ กับเป็น verb ช่อง 3 เราจะใช้เป็น wink ก็ต่อเมื่อคำนามข้างหน้าเนี่ยทำเอง เช่นแมวนั่งเองเนี่ยก็ใช้เป็น sitting แต่ถ้าจะใช้เป็นช่อง 3 เราจะใช้เมื่อคำนามข้างหน้าเนี่ยถูกทำอ่ะเช่นแมวถูกกิน ก็ต้องใช้เป็น eaten eat ate eaten อย่างเงี้ยสมมตินะ อย่างอันนี้แมวนั่งเอง verb เทียมก็ต้องใช้เป็น sitting ไปนะครับ เป็น the cat sitting on the windowsill is watching birds แมวที่นั่งอยู่บนขอบหน้าต่างอ่ะกำลังจ้องนกเลยกะจะกินนกเลย ทีเนี้ยถามว่าครูเบิร์ตหนูใช้เป็น sit เติม s ได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะ เพราะ sit เติม s เนี่ยมันเป็น verb แท้ที่เรียกว่า present simple นะ มันก็จะไปซ้ำกับ is ตัวนี้ยังไงก็ผิดนะฮะ verb แท้จะมี 2 ตัวต่อ 1 ประโยคไม่ได้ ดังนั้นถ้าจะมีอีกตัวหนึ่งมี verb อีกตัวหนึ่งตามหลังคำนามให้ใช้เป็น verb เทียม แล้ว verb เทียมเนี่ยมักจะแปลว่าที่ อย่างเนี้ยที่นั่งที่นั่งที่นั่งบนขอบหน้าต่างแบบเนี้ยนะครับอ่ะกลับกันกลับกัน สมมติครูเบิร์ตนะครับมี subject มาให้เป็น the book แล้วก็มี verb แท้มาให้คือคำว่า won won ในที่นี้เป็น verb ช่อง 2 นะแปลว่าชนะมี subject กับ verb แท้แล้วนะ หนังสือเล่มเนี้ยเรื่องโลกสองใบใจดวงเดียวของเบิร์ตอะที่เบิร์ตแต่งนิยายอะชนะหลายรางวัลมากเลยได้ออสการ์ด้วยดีใจมากนะฮะ มี verb แท้แล้วนะ verb อีกตัวหนึ่งถ้าจะตามหลังคำนามก็ต้องเป็น verb เทียม ขอเขียนเป็นตัว T แล้วนะ verb เทียม ทีเนี้ยครูเบิร์ตไม่สามารถใช้เป็น publishing ได้ เพราะว่าถ้าเป็น publishing มันจะแปลว่าหนังสือเนี่ยตีพิมพ์เอง ครูเบิร์ตก็ต้องใช้เป็น verb ช่อง 3 เพื่อสื่อว่าถูกตีพิมพ์ หนังสือที่ถูกตีพิมพ์เมื่อปีที่แล้วอะชนะหลายรางวัลเลยแก ใช้ publishing ไม่ได้ ไม่งั้นจะแปลว่าที่ตีพิมพ์เองถูกไหมพอเข้าใจเนาะ สรุปนะฮะ ในประโยคต้องมี subject กับ verb แท้ ถ้าในโจทย์มี verb แท้แล้ว verb อีกตัวที่ตามหลังคำนาม ต้องเป็น verb เทียม ต้องเป็น verb เทียม verb เทียมมี 2 ร่าง คือ wing กับช่อง 3 wing กับช่อง 3 wing จะสื่อว่าคำนามข้างหน้าทำเอง เช่นแมวเนี่ยนั่งเอง ถ้าเป็นช่อง 3 จะสื่อว่าคำนามข้างหน้าเนี่ยถูกทำ อย่างเนี้ยหนังสือถูกตีพิมพ์ จะเขียนเป็น was published ก็ไม่ได้นะ เพราะ was published เป็น passive voice แบบเต็มๆ อันนั้นถือว่าเป็น verb แท้ไม่ได้ ยังไงก็ต้องเป็นรูปย่อๆ เป็น verb เทียมๆไป อันนี้พอเข้าใจเนาะ สรุป verb ช่อง 3 ปกติแล้วอยู่หลังคำนามได้ แต่จะไม่อยู่หลัง verb ด้วยกันแบบข้อ C cat นะ ดังนั้น C cat ผิดแน่ๆ เหลือข้อ B boy ข้อเดียวตอบเลย เดี๋ยวแปลให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งใหม่เนี่ยมันมีการรวมฟีเจอร์ต่างๆ ฟีเจอร์หมายถึงฟังก์ชันเด่นๆ เป็นคำนามได้นะฮะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะพัฒนาประสบการณ์ของผู้ใช้งาน ให้ใช้ได้ดีขึ้นลื่นขึ้น พึงพอใจมากขึ้น และระบบรักษาความปลอดภัยก็ดีขึ้นด้วย ใครแฮ็กไม่ได้ง่ายๆ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ตอบเป็น B-boy นะครับ เดี๋ยวครูเบิร์ตจะเจาะลึกให้ดูนะว่า ความหมายมันคืออะไรและแต่ละตัวทำหน้าที่อะไร เพื่อเผื่อบางคนยังงงอยู่นะฮะ subject ของประโยคนี้นะ คือคำว่า the new software update ถ้าเลือกตัวเดียวเนี่ยก็คือ update นั่นแหละ เป็น subject ตัวจริง แล้วมันมี verb แท้คือคำว่าอะไร verb แท้คือคำว่า include ตัวนี้ แปลว่ารวม แปลว่ารวมนะฮะ ส่วน feature จริง ๆ เป็น verb ก็ได้ เป็นคำนามก็ได้ แต่ในที่เนี้ยเป็นคำนามฮะ มันแปลว่าฟังก์ชันที่เด่นๆ คุณลักษณะเด่น คุณสมบัติเด่นๆนะฮะทำหน้าที่เป็น object ของประโยค เป็นคำนามแล้วเป็น object ด้วย ส่วน designed เป็น verb ช่อง 3 เป็น verb เทียมแบบช่อง 3ฮะ มันแปลว่าที่ถูกออกแบบ ขยายคำว่า feature พอเข้าใจไหมส่วน enhance อันนี้เป็น verb เมียน้อยนะครับ ขอยังไม่เน้นแล้วกันนะ verb เมียน้อยนะฮะ แปลว่าพัฒนาฮะ enhance แปลว่าพัฒนา เดี๋ยวแปลอีกรอบหนึ่งช้าๆครับ คิดตามไม่ทัน เขาบอกว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งใหม่เนี่ย มันมีการรวมฟีเจอร์ต่างๆนะ ที่ถูกออกแบบ ฟีเจอร์ก็ต้องถูกออกแบบเนาะ ที่ถูกออกแบบเพื่อที่จะพัฒนาประสบการณ์ผู้ใช้งาน และพัฒนาการรักษาความปลอดภัยให้มันดีขึ้นด้วย แฮ็กไม่ได้ง่ายๆแน่นอน บางคนถามว่าตอบ D dog ได้ไหมครูเบิร์ตหนูมองแบบนี้ว่า including เนี่ยเป็น verb เทียมแบบ wing ขยายคำว่า update เออ ได้เปล่าได้เปล่า แล้วก็ design เนี่ยมองว่าเป็น verb ช่อง 2 มองว่าเป็น verb แท้ไปได้ไหมไม่ได้ ถ้าเกิด design เป็น verb ช่อง 2 แสดงว่า subject ของมันคือ update ถูกไหมการอัปเดตอ่ะมันไม่ใช่คน มันจะดีไซน์เองได้ไง ถ้าเป็นช่อง 2 ดีไซน์ก็ต้องดีไซน์เอง ถ้าจะแปลว่าถูกดีไซน์ต้องเป็นช่อง 3 นะ ไม่ได้ ถ้าเป็นช่อง 2 กลายเป็นว่าอัปเดต การอัปเดตเนี่ยออกแบบเอง เอามันไม่ใช่คน มันจะออกแบบเองได้ไง แล้วถ้าเป็นช่อง 3 ก็ยิ่งผิด เพราะจะกลายเป็นว่าไม่มี verb แท้เลย ยังไง D dog ก็ผิดแน่ๆ ตอบเป็น B boy เชื่อครูเบิร์ต เชื่อครูเบิร์ตนะ ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ มีคำว่า include ด้วย เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่า remember a balanced diet of experiences includes แปลว่ารวม trying new things try ในที่นี้แปลว่าลองฮะ ลองทำสิ่งใหม่ๆ laughing at yourself laugh แปลว่าหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า and occasionally eating dessert dessert แปลว่าขนมหวานฮะ first ทานขนมหวานก่อนเลย Life's too short for always sticking to the recipe recipe แปลว่าสูตรอาหารนะ recipe สูตรอาหาร เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่า จงจำไว้นะว่า diet ที่สมดุลของประสบการณ์ชีวิตเราอะมันรวมไปถึงการลองทำสิ่งใหม่ๆ หัวเราะให้กับตัวเองซะบ้าง อุ้ยสอบ TOEIC ไม่ผ่านไม่เป็นไรขำๆไป แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยให้กินของหวานก่อนอาหารหลัก คืออย่าไปซีเรียสมาก ชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่เราเนี่ยจะยึดติดอยู่กับสูตรอาหารแบบเดิมๆ พูดง่ายๆฮะให้มีความยืดหยุ่นในชีวิตบ้างครูเบิร์ตแนะนำแบบนี้นะฮะว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตาม ต้องมีแผนการอันนี้ทุกคนทราบ ต้องมีเป้าหมายทุกคนก็ทราบ แต่อย่าลืมนึกถึงด้วยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยทำเพื่ออะไร ส่วนใหญ่เรามีเป้าหมายเพื่อความสุขอยู่แล้ว เพื่อความสุขของเราถูกไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีครบแบบหมดแล้วอะมีทั้งแผนการ มีเป้าหมาย มีจุดประสงค์แล้วอะเราออกนอกลู่นิดนึงไม่เป็นไรนะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น เราอยากที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเพื่อจะได้มีความสุข สมมติเพื่อนชวนไปเที่ยว2-3วัน จริงๆไม่เป็นไรนะไปได้นะ เพราะอะไรฮะ เพราะมันอาจจะเป็นการออกนอกลู่นิดเดียว แต่การไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยหลายครั้งเลยมันทำให้เรามีความสุข ซึ่งมันก็ตอบสนองต่อจุดประสงค์ของเราถูกไหมทำงานเพื่อเราจะได้รวยๆเราจะได้มีความสุขเอาการไปเที่ยวก็มีความสุขเหมือนกัน แล้วเราไม่ได้ไปตลอดชีวิต เราไปเที่ยวแค่แป๊บเดียวถูกไหมแล้วเราก็วกกลับมาเส้นทางเดิมได้พอใจปะหรือสมมติเราอยากที่จะออกกำลังกายมีซิกแพคมีหุ่นดีๆอย่างเงี้ย สมมติเพื่อนชวนไปกินชาบูโอ้ยเพื่อนคนนี้ไม่เคยเจอนานมาก เราไม่ได้กินแบบชาบูมานานมากแล้ว ออกนอกเส้นนิดนึงไม่เป็นไร เพราะมันตอบสนองความสุขเรา พอกินเสร็จปั๊บอีกวันหนึ่งเราก็เข้าสู่การ diet ใหม่ ดังนั้นจงยืดหยุ่นซะบ้างนะฮะ อย่าเคร่งเครียดจนเกินไป ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะลืมไปว่าสิ่งนี้เราทำเพื่ออะไร อ๋อทำเพื่อความสุข แล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีความสุขอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นแค่คำแนะนำนะ ลองประยุกต์ใช้ดูแล้วกันฮะ Balance state of experiences ดีๆ แล้วกันนะ ลองหาจุดสมดุลของชีวิตเรา เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ